ลมพัดแรง
อืมเริ่มแล้วมันหนัก ไปต้องไปเบิ่ง
อะไรขนาดนี้
หอดแล้วมันสิว
FC จ้า สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมมนโอมชาแนลนะฮะ ได้เวลาตุ้มโฮมมื้อเช้านะฮะก่อนทำงานที่ป้าฝากไว้แล้วกันเนาะนะฮะ
พอยางกลับไปแล้วค่อนม้วนเฮาเฮาแล้วล่ะ บอกอืม
มาดูกับข้าวมีอะไรบ้างนะฮะ
ม้วนเฮา อืมกลับหมดแล้วล่ะ
อิ่มกันหลายคนแล้วนะฮะ
ลองที่โดนแบบเบิ่งก็ได้ ตับเต่า
ที่สุรินทร์เคยกมร
แมงตับเต่าออกลูกข้างหลัง
นี่นี่นี่นะฮะ แต่ว่ามันจะมันจะมีแบบมีขี้แล้วก็มีไข่นะ
อันนี้ไม่มี
อันนี้เพิ่งแสดงว่าเพิ่งออกมาใหม่ใช่ไหม
มันเป็นหน้าแล้ง แทน
อืม
หน้าแล้ง
ไก่ผัดขิงตำแตงไข่ต้ม
นั่น ไปที่บ้านไปแล้ว เร็วๆเถอะมานั่งเถอะ
มาอาจารย์เสือ
โอ้โห กล้องยาว ขาตั้งกล้องยาวยิ่งกว่ากล้องโดรนอีกอะอาจารย์มีเมนูพิเศษอะไร
สองคู่หูไปเลยว่ามาถ่ายสืบต่อนะกับเสือ
ไม่มีน้ำซุป กินข้าวบ่แซ่บ
เกิดอะไรขึ้นกับสองคู่หู
มาถ่าย เกิดอะไรขึ้นกับสองคู่หู
สว
บ่มีน้ำซุปกินข้าวบ่แซ่บอันนี้ข้าวใครอ่ะ
สวฝาก ยา
ของย่า
อ้าว
น่าไปนั่งฝั่งนั้นเลย
ทำไม
ฝาก
ทำไมกินข้าวยังไม่เสร็จทำไมจบคลิปแล้วอ่ะ
สว ฝากความหวัง
มันร้อนย่า
ไว้ได้ไหม
ย่าเถอะไปอีกมันร้อน
สวฝากความหวังไว้ได้ไหม
แดดเข้าเต็มเต็มๆเลย
อืม
แดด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 
อืมเอาพี่จะกินอะไรพี่เก็บโทรศัพท์ก่อน
ตอนเช้าเขาบอกว่าให้รับแสงอาทิตย์นะเสือ
รับไอไอไอยูวี
ยูวีนะ
เราเป็นคนที่ผิวแพ้ง่าย
โอ้ยพัดลมเถอะเนาะ
เหรอแพ้ง่ายบ่
อืม
อืม
ลมพัดตึงตึงตึง
มันต้องมันยาวโพดแล้วมันฮอมีเฮออันนั้น มีเฮอบันทึกเมื่อกี้แล้วก็เว้าอัน
อะไรบนทางไอ้ยาวโคตร
สองคู่หู
อะไรยาวโคตร ชื่อเหรอ
เมื่อกี้นี่เขาตั้งให้แล้วแล้วเขาลืมหมดแล้ว
อืม มันมีมันมันมีอันนั้นเฮอเลยมันออกมันมันมีบันทึกเฮอตัวเนี้ย
นี่ไอพีแต่ละวัน
มันยาวโพด
แต่ละมื้อแต่ละ day
สองคู่หู
แต่ละมื้อแต่ละ day
เกิดอะไรขึ้นกับสองคู่หู
ไม่ บอกเออมีแล้วสองคู่หูอะไรไม่ลงตัวน่ะนะว่ามันสั้นน่ะนะว่าเลยว่า เกิดอะไรขึ้นกับสองคู่หู
ป้าฝากงาน ป้าอะไรนะว่า สว
เนี่ย สวฝากความหวังไว้จะได้ไหม
เออ
นั่นเออได้อยู่นะบันทึกไว้อยู่
อืม
กลับกันกับของเราเนี่ย
อันนั้นอะไรอ่ะ ลวกแล้วผัดเลยไง
รั่วไปเทน้ำออกไม่หมด
ไอเราก็นึกว่าผัดคะน้าฮ่องกงอ๋
จะเล่าให้ฟัง
อ
เมื่อคืนนี้ปู่บอกว่าตัดพี่เสือออกจากกองมรดกเลยไม่เป็นอะไรแล้วมันฮะฮะตัดทำไมแม่
ตัดออกจากกองมรดกแล้ว
อืมตัดเลย
เพราะอะไร
ไม่เอาแล้ว
แล้วหมิวว่ายังไง
ไม่ไปด้วย เออ ไม่ไปด้วย
ไป ไปทำความสะอาดกับลูกงานลูกอนุวัฒน์ไง
อ๋อ
ลูก
อืม
นั่นแหละ
อนุวัฒน์แล้วก็ซื้อไอ้
ฝากชมคลิปนี้ติดด่านให้ย่าด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
แล้วก็ซื้อ บะหมี่แล้วก็นับคนเนาะอ้าวเสือไม่มาเหรอ
เออ
ไม่ได้มา เออไม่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 เป็นไรเราก็วางสิ
อืม
บัดนี้คำคำบอกว่าตอนมาเห็นเพื่อนย่างก็
กำลังขึ้นไป
ไม่ได้ดูให้หน่อยดิได้ไหมน่ะ
กับว่าดอก เห็นคนอยู่มั้
กำลังขึ้นไป
ตัดออกจากกองมรดกแล้ว
ว่าว่าขึ้นแล้วจะนอน
อ้าวเสือก็ไม่ได้ไปบอกเมื่อคืนนี่นะอ้าวทำไมเห็นกัดพร้อมกันล่ะ
บอ ก็รอเขากลับมาใครจะกล้าขึ้นไปล่ะ
เอา
ไอเราลงคลิปไง
เสือถามนั้นหน่อยกินบะหมี่อร่อยไหม
หืม
กินบะหมี่อร่อยไหม
เส้นมันแข็ง
ใช่
เส้นมันเหมือนไม่สุก
เส้นก็แข็งผักก็แข็ง ไอตัวก็แข็ง
ผักผักกรอบกรอบ
โอ้ยไอตัวเกี๊ยวก็แข็ง
ร้านนั้นอ่ะลุงอนุวัฒน์ไม่ชอบไปซื้อหรอก
แล้วไปซื้อได้ไง
แต่ไอ้หลานเยอะ
ไอ้มิวมันซื้อ ไอ้มิวมันจะกิน
ค่อยน่ะ ค่อยยกขาขึ้นไม่ไหว
มันมันมันชอบกินต้มเล้ง
อืม
ยกขาขึ้นไม่ไหวเหมือนจะเป็นไข้ขึ้นไปค่อยก็หลับเลยถอดชุดมา
โอ้ย ไปกับบุบบับบุบบับ
ข้าวเดียว
ไปเฮ็ดเว้าข้าวกับบ่ข้าวได้ชั่วโมงนึงได้ไป
ชั่วโมงหนึ่งแต่ว่าข้าวเดียวสามคนนะผู้นึงฟาดเลย
ไปทุ่มนึงสองทุ่มตรงแล้วพอดีเฮ้ย
อืม
อืมอืม
น่ะ หกโมงว่าหกโมงกว่าก็ตีไปชั่วทุ่มนึงเฮ็ดชั่วโมงนึงบุบบับบุบบับ
ว่าเราไปเธอล่าไปเธอล่าไม่ได้
ฝุ่นเยอะจริง ๆ อ่ะเยอะกว่าทุกครั้ง
ไม่ได้ไปเอ
อืมเหนียว
เลยอ่ะ
สเธอน่ะนะคนเราว่าเอาไปเอสเตเราก็เมื่อไหร่จะไป เมื่อไหร่จะไป
ล่อแล้วล่อนั่นแหละล่ออีกแล้วล่อแล้ว
เออ เออรออะไรรออีกอยู่ก็เลยว่าไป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 ทำมันแล้ว หนูก็วิ่งอีหนูอยู่กับอีหนู
ไอ
คุณอนุวัฒน์อยู่กับอีหนู อืม
ป้าลาตรีเข้ามาเมื่อเช้านี่ก็เลยบอกเพิ่นวันวันน้องชาย ป้าขี้เกียจแน่ๆเลยวะ
อืม
ที่ฝุ่นไหลเนี่ยของที่แกให้อะดีนะ สบายเลยเมื่อเช้า
บ่
<laughs> มันสดมันกันนะ
จ้าสูบน้ำออกมา
ผ่านไปแล้วครึ่งชั่วโมงยังแกงไม่เสร็จ
เสร็จแล้วจ้า เสร็จแล้วจ้า รอด้วย รอด้วย
จักลมน่ะก็กระดักกระเดียเด้อมื้อนี้ฮะเด้อ
วันนี้ล่มเลย
ลมแรงมาก
ลมแรงอะไรจังว่าบอกไปกวาดดอกใบไม้
ค่อยหาอะไรนะ
โมโห นะนะพี่นะพี่
เอาทั้งคุณเหรอ
ค่อยหาเออค่อยหาอะไร หาถ้วยใหญ่ไม่มี อ้าว
ก็ตลกเนาะ
ตัวใหญ่ค่อยทำแตกแล้วบางกอก
ค่อยลืมเอากล่องข้าวเหนียวมาบอก
มาอยู่ดีเนี่ย
ถ้วยใหญ่อะ
เบิดระบอเมล็ดเม็ดผักค่ะ
ยัง
ถ้วยใหญ่กว่านั้นแล้วค่อยล้างแล้วค่อยยกมือมาใส่
อืมใบละห้าร้อย
ค่อยหาถ้วยใหญ่ไม่มีก็ว่าจะใส่กะละมังเดี๋ยวก็ FC ก็จะว่าโอเวอร์ก็เลยใส่อันเล็กดีกว่า
อืมกินแล้วก็
ขยับเข้าไปอีกมันมันแสงแดด
มันแดดบอกอ้าวจอมเขามา
มันไม่ไออุ่นดีแต่ว่ามันขาวเวลาภาพมันออกมานะ
นั่น
มันขาวโดดเด่นกว่าเพื่อนนะนะ
รู้หมดเลย
รู้หมดเลยช่องใหญ่เนี่ย ไม่ธรรมดานะ รู้ภาพขาวไม่ขาวมุมกล้องยังไง
เออ
ถึงจะแตกต่าง
แกงเหรอ เอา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 ละเอาละเบิ่งหน่อยแหน่มันจอโพดละมา
เอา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  โอ้ย มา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 มีแต่เนี่ยแสบๆเด้อพี่น้อง
ของข่อยมันจอโพดนะฮะ พี่เหรอ
อันนี้เอาไว้ให้ป้าดาบอก
ไม่กินเลยกินเลย
เกรงใจว่าของแก
อืมค่อยเอาอยู่ในถ้วยนี่เยอะแยะเลยเขายังบอกว่ากินกินเลย มันเพมันหลาย กินกินแล้วเฮาได้พูดไหม
แล้วกินข้าวทำไมต้องให้เห็นหน้าด้วยเนาะแล้วเปลี่ยนใหม่ไหมเวลาถ่ายคลิปกินข้าวเราเห็นเฉพาะมืออะ
มือกิน
เออเอา
เออเห็นแต่
ข้าว
ลงก็ได้
มือใครมือเข้ามือออกมือเข้ามือออกอย่างเงี้ยเนาะ
แล้วก็ให้ FC ทาย
ข้าก็เห็นอยู่นะ
ไม่ถ่ายมือใครบ้าง
บอก
ข้าก็เห็นอยู่นะ ในคลิปเขาน่ะถ่ายเห็นแต่จานข้าวกับมือ
เนาะคลิปเขากินข้าว
เราจะค่อยถ่ายเองตอนเนี้ยค่อยไม่ถ่ายนะ
อืม
โอ้ย
โอ้
โอ้
ลมกระดักกระดา
โอ้ มาเด้อ มาเด้
กล้อง
อ
ล่มแทบมันน่ะ
ใครจะล้มกล้องใครกล้องปุ๊นี่แหละจะล้ม
อืม กล้องค่อยนี่แหละจะล้ม
อืม
ไม่ล้มเขาอย่างนั้น
ขายอย่างกับเสาบ้าน
อันนั้นนะยังวะ ปีวังหันเนาะไปกินข้าวอยู่กลางเดือนน่ะเนาะ
อ๋อ
มั่นคงและแข็งแรง
กินข้าวอยู่กลางเดินน้ำหนาว
กินข้าวกลางแดดทำป้าเราอยู่แล้วหนาวเท่าไดนี่ค่ะ
ต่อไปนี้แล้วเฮานะ ต่อไปเฮาได้กินข้าวอยู่กลางแจ้งแล้ว
กินข้าวกลางแดดทุกคนเอ้ย
อันนี้ดำๆคืออะไร
แมงตับเต่า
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 อืม
พี่ก็กินเป็นนะ
แมงตับเต่าออกลูกข้างหลัง
เฮาก็รดน้ำมันร้อนอากาศหนาวเนาะ
อืม อืมแมงเขียว
อืม
บอกป้าแล้วเหรอวะบ่ลืมค่ะ
แมงเขียว
วันนี้เราก็ไม่ได้ไป
ไม่ใช่
บ้าลืมให้ว่ากะที่ทำไมเดี๋ยวสั่งมากินด้วยมัน
แล้วก็บอกว่าเราว่าเฮาเฮาละมากินหั่นนะแต่แต่ว่าเราจะสั่งใหม่หั่นละ
อ่า
มันอยู่ในตู้เย็นก็ไม่เป็นไร
เออ
อยู่แต่เห็นอยู่
อย่าลืมเด้ออย่าลืมเด้อ
แกงอะไรเนี่ย
อยากกินไม่ต้องเกรงใจไก่
วันศุกร์เด้อ วันศุกร์อย่าลืมเด้อ
ไม่ได้ไก่พันปีนะ
ไก่มาจากไหน
อืมไก่มาจากร้านตลาดสุดนั่นแหละ
กี่เดือน ต้องที่แช่ตู้เย็นไว้สองเดือนค่อยจำได้
ยัง เพิ่งจะได้วันที่ยี่สิบเอง ยี่สิบสี่แล้ว
เพิ่งสี่วันเหรอ
กะ กะหล่ำ
ยังไม่ถึงเดือน
ไม่ยังไม่ถึงเดือน
กะหล่ำซองเดือน
ยี่
ความ
ไม่ดาก็
ห้าวัน
หมายน่ะ
กินแล้ว
นี้
อ้าว
เขาไปเอาวันที่หนึ่ง แต่ก่อนนั้นนะไม่รู้
ออกมาออก
อืม
ออกมาน่ะ มันไม่ค่อยได้ออกไปข้างนอก ออกมาซื้อมาตุนไว้ให้มันได้เดือนเลย
อืม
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 พี่เสือเป็นตาพี่กับหมวกใช่ไหมน่ะ
อืม
โอ้ออกไปข้างนอกอยู่บ่มันเนี่ยเจ้า
ไปบอก
อืม
ไม่รู้ทำไม
ไปแลกเงินมาให้เด้อไปติดหนี้เพิ่นเดี๋ยวเพิ่นสิขึ้นดอก
อย่าฝ่าวคิดดอกรายวันเด้อ
อิ่มแล้วได้แต่บ่มีทางออก
ไม่ต้องออก
คิดดอกรายวันมาเถอะอืม
อืมอย่าคิดดอกรายวันนะ
กระโดดเลยว่าหยัง
วันละบาท
อืมวันละบาทบ่
อืม
อ่า
แพงพร้อม วันละบาทถูกบ่แม่นว่าห้าสิบตังค์
วันละบาทถ้าร้อยหนึ่งเป็นเท่าไหร่ล่ะยะร้อยหนึ่งก็เป็นสิบบาทแล้ว
ไม่ได้คอยออกทางนี้ดีกว่า
แม่นบ่
อืม
แล้วมาเอา
ขอปีนเด้อ
ถ้าสองร้อยก็ยี่สิบบาทแล้วนะวันละบาทน่ะ
บ่
เออ
ออกไม่ได้
จ้าตำแตงกับแซ่บด้วยพี่น้องตำย่ำมือเจ้านี่
แต่อ่อนอ่อน
อืม
เมื่อวานนั่นเขาก็ทำ
พวกแมงกีซัม
เขาก็ทำปุ๊บ
สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
อร่อย
เดือนหน้าก็กินแตงคอย
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ โอ้ยว่าแล้วก็แต่งเจ้ายะก็เอาโง่มามัดเครื่องไม่งั้นไปกินแตงเจ้าเมื่อละบัง
หืม เย็บมันแล้วโง่น้อยแล้วไปเย็บ
ค่อยว่าละอืมว่าละลงมาเปิดประตูแล้วว่าละขึ้นไปพัด
มันไป
ย่าวหดหันหดนี่อยู่แล้ว
ฮะ
ว่าละขึ้นเจ้าลงมาพี่นะ
อืม
เรียบร้อยแล้วป่านเนี้ยไม่ต้องไปดูแล้ว
โง่น้อยไม่ชอบไปเพิ่มผู้ส่วนอย่างเขาไม่ชอบไปเย็บ
แปลงผักหญ้าเรียบร้อยแล้วป่านเนี้ย
แม่ย่านย่านโง่น้อยน่ะไปเย็บเขาโปะอย่างเขา
อืมค่อยแม่ก็ยี่หน้าเขาพี่
มา
เมื่อนั้นนะค่อยแม่
อะไรจำปา
แม่แม่มันไว้อยู่หิมนา
อืม
ปึ๊บเอาพี่
ลูก.